ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎแม็กวิชั่นโดยคุณแม็ก MC77 นะครับรับงานอีเวนต์งานแสดงดารานางแบบพิธีกรนะครับพร้อมด้วยบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดโดยคุณปาบางแสนรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิด งานรับเหมาก่อสร้างครับพร้อมด้วยออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860ตอง2ตอง8ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่3ยาฉีดมาแล้วนะครับ 100,000 บาท ให้กับเพชรห้วยผึ้งนะครับให้เดินเบียดเดินชนอย่างเดียวปล้ำในตีเข่าโอ้มาดูกันเพชรเอเชียต้นนี่โอ้ดูว่าสายจัดจ้านเหลือเกินโดนเบียดถึงตัวตลอดแล้วตอนนี้เพราะรู้นะครับว่าอยู่ห่างไม่ได้เพชรเอเชียนี่ก็มีหมัดคอยสกัดเอาไว้ครับ
เดินครับ หายใจลดต้นคอเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับแทงเข่าซ้ายเนี่ยครับสกรูถอยหลังก็แทงเข้าไปครับเกมของเพชรห้วยผึ้ง เดี๋ยวดูครับว่าเพชรเอเชียจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพราะตอนนี้เร่งเหลือเกินนะครับ
มาดูครับคู่นี้ นี่ครับมาคู่แรกโอ้ยมาจิ้มลำตัวเข้าไปโอ้แต่ว่ายังเฉยๆอยู่ครับเพชรเอเชียวงในมาชักจะควบได้แล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะเกาะติดคิดตังหรือเปล่านะครับก็มาดูกันแต่เพชรเอเชียก็ไม่ยอมพยายามขวางพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้เอาละครับสงครามเข่ามาดูกันใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้แน่ครับมวยคู่นี้เพราะว่าออกอาวุธกันมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับ
เอา ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีมากนะครับเพชรห้วยผึ้ง นี่ครับแม่เจอหลักเจอเหลี่ยมเข้าไปครับแต่ก่อนจะเข้าถึงตัวเนี่ยครับ มีแข้งคอยดักครับแล้วก็พอถึงตัววงในยังมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับผ่อนหนักให้เป็นเบาเลยครับเหลี่ยมของเพชรเอเชีย
อ่ะนี่ครับมาน้ำเงินเพชรห้วยผึ้งไม่สนครับมามีเหลี่ยมแล้วไม่สนติดเข้าไป <laughs> นี่แหละครับมาทำท่าจะมาโอ้โหโดนเหลี่ยมเข้าไปครับ
พอเกาะได้นี่โดนบิดนิดเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยนะครับแต่ก็ไม่ท้อเลยครับยาฉีด 100,000 บาทถือว่าเป็นยาแรงใจแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยพยายามจะเบียดจะชนทำท่าจะลุกช้าไปเหมือนกันนะครับเพชรเอเชียโดนเข้าไปนี่โอ้ยดูนะครับแต่ว่าวงในก็ยังพยายามไล่แขนแต่อย่ายุบนะครับโอ้โหเพชรห้วยผึ้งบอกเตะได้เตะไปหยุดนิดเดียวนี่เป็นเรื่องนะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับมวยคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ยังไม่ยอมสักอย่างครับเพชรห้วยผึ้งแต่จังหวะนี้พยายามแหม่โดนตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ ตีไม่ถนัดครับ เกมวงในของ เพชรห้วยผึ้งครับเนี่ยพยายามเดินลมลันพันตูต่อครับ
อ่ะนี่ครับมาบึ้งยกสะโอ้ยมาเอ้าโอ้โหไม่สนจริงๆครับน้ำเงินนี่มาประเภทหัวใจ 1000% เดินเดิน มาแต่ว่าอย่าเพิ่งโดนเหลี่ยม นี่ครับกรรมการแยกก่อนแยกก่อนหมดยกที่กลางและสวายลำลูกกาคลอง 4 อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้กำลังคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด 789 คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังเบียดยังชนเหมือนเดิมเพชรห้วยผึ้งชวนทะเลาะตลอดนะครับมีหมัดเสริมเข้ามาด้วยครับยกนี้เราน่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันนะครับเอาวงในปล้ำได้เพชรเอเชียก็ล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้ตีได้ถนัดนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่ครับมาไม่สนชนอย่างเดียวเอาครับมีหมัดตอนนี้เสริมหมัดโอ้โหเรียกว่า มาขออย่าหลงเหลี่ยมแดงอย่างเดียวตอนนี้ได้ลุ้นแล้วครับมาเพชรห้วยผึ้งโอ้ยศอกก็มาคุณเอก
ผมดื้อนะผมดื้อนะพี่ทนไหวหรือเปล่าครับ เพชรห้วยผึ้งว่าแบบนั้นครับล็อกไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผาเวลาไปก่อนครับ ลุยต่อครับเอารีบแงะออกมาครับเพชรห้วยผึ้งลุยต่อครับมาดีแล้วครับมาดีแล้วแซงได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
เรียกว่าพอทำได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีเลยครับเพชรห้วยผึ้งพยายามจะเบียดจะชนมีหมัดต่อยท้องต่อยหน้านำไปก่อนด้วยนะครับมาดูว่าเพชรเอเชียจะคุมยืนระยะได้หรือเปล่าแข้งซ้ายเอาเลยครับสกัดเอาไว้เป็นระยะเหมือนกันแล้วก็วนไปวงในนี่ตั้งเอาไว้เลยนะครับทำให้เพชรห้วยผึ้งยังตีได้ไม่ถนัดนะครับต้องชนให้เร็วกว่านี้ครับ
มากระดูกประสบการณ์เชิงมวยมาเสียเปรียบครับแต่ว่าหัวใจสู้หัวใจสู้มาเรียกว่าลูกความพยายามโอ้ดูครับพยายามแล้วจะสำลิดผลหรือเปล่ามาหมัด 1 2 1 2
ไม่ช้านะอย่าช้านะถ้าช้าเสร็จครับ ตีไม่ตีครับแม่อย่างว่าเลยครับ พอยิ่งมากยกบางจังหวะนี่แม่คิดได้ทำไม่ได้ครับแต่ยังฮึดอยู่นะครับเพชรห้วยผึ้ง เดินเข้าไป แทงเข่าซ้ายครับแทงขวาอีกทีครับ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ครับตีขวาเข้าไปครับ
ก็พยายามจะฮึดจะชนอยู่นะครับ เพชรเอเชียก็ไม่ตกใจด้วยมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในนี่ล็อกโอ้ซ้ายยาวๆนี่แม่นนะครับแล้วก็ดูว่าจะโดนเข้าไปเยอะๆในเพชรห้วยผึ้งทำท่าจะยุบจะช้าไปเองแล้วครับถึงตอนนี้
โอ้โหนี่ครับมาแทบจะไม่บังเลยครับน้ำเงิน ประเภทมา หนุ่มใจร้อนเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเวลายังมีครับมาอีกยกกว่าๆตอนนี้ขยับเดินเข้าไปจอมลงทุน
แม่พอล้มดอกเมื่อสักครู่นี่ฮือฮาขึ้นมาเลยครับ สั่งทีมเชียร์ของเพชรห้วยผึ้งแล้วโดนแม่บิดพวงมาลัยจังหวะนี้ครับ ค่อยๆลุกขึ้นมาครับเพชรห้วยผึ้ง ยก3นี่ทำได้ดีเลยนะครับ มายก4ครับดูครับ ยิ่งชกไปชกมานี่แหมเพชรเอเชียบอกว่าเริ่มจะเห็นหมดแล้วหมดยกที่4ครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวยก5มาดูครับว่าเพชรห้วยผึ้งเฮือกสุดท้ายเป็นแบบ
นิดครับไฟแดงแต่ว่าโอกาสยังเปิดนะครับแล้วก็อัดฉีดนี่โอ้โหเพียบเลยครับมาขอให้พลิกได้อย่างเดียวครับฝ่ายน้ำเงินเพชรห้วยผึ้ง
ก็ต้องชนอย่างเดียวนะครับ3 นาทีสุดท้ายต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับไปเดินปล้ำในอย่างเดียวนี่ไม่ได้มาดูว่าเพชรเอเชียนี่สายยาวๆโอ้โหวันนี้โชว์ดีนะครับยกที่4นี่สายยาวๆไปไหลดอกเล่นเอาเพชรห้วยผึ้งนี่ถึงกับช้าไปเลยครับมาดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับในยกนี้ครับ
อ่ะไม่แน่นะครับไม่แน่ ว่าอ่ะตอนนี้ กล้องกุลาทำมาแล้วนะครับแล้วรับอัดฉีดไปเป็นล้านอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเพชรห้วยผึ้งเพชรห้วยผึ้งนี่ครับ ลูกโอ้ยนี่ครับอ้าวมาเสียงฮือฮามาแล้วครับอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณเอก
พลิกหรือเปล่าคู่แรกพลิกหรือเปล่าครับ อย่านะครับ อย่าล้อเล่นอีก2 นาทีกว่าๆครับ เอาอีกหน่อยเพชรห้วยผึ้งยังไม่ยอม พยายามตบแล้วก็ฉากตัวเองออกมาครับเพชรเอเชีย ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยพี่
เพชรห้วยผึ้งนี่ไม่สนนะครับเริ่มจะทำผลงานได้เหมือนกันเริ่มจะต่อยได้เข้าเป้าแต่ก็ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเต็มๆเพชรเอเชียนี่ก็ออกซ้ายทีขวาทีเรียกว่าไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับตอนนี้บอกว่าพอแล้วไม่สนเพชรห้วยผึ้งไม่สนนะครับยังชนเข้าไป เอาทิ้งทิ้ง ขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวเอาแต่ยังไม่เข้าเป้าดูนะครับโอ้ยโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะแรงเครื่องเริ่มจะติดขึ้นมาโอ้โห เอาแล้วครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้โหนี่ครับมาหมัดหมัดศอกหมัดศอกหมัดศอกมาเอ้านี่ครับ มาตอนนี้ภายในเวทีรังสิตคึกคักคึกคักมาจะมีฟ้าผ่าหรือเปล่าครับตั้งแต่คู่แรกเอาตอนนี้
สายไฟอยู่ตรงไหนครับอย่าไปเหยียบตรงนั้นนะครับ โอ้โหอีก1 นาทีกว่าๆครับ ยังมีเสียงเชียร์อยู่นะเพชรห้วยผึ้ง ได้ไม่ได้ครับแต่ถ้าวงในนี่น่าจะยากครับ ต้องมาต้องศอกครับ
โอ้โหดูว่า เพชรเอเชียเองก็เริ่มจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับเพชรห้วยผึ้งอยู่ที่เพชรห้วยผึ้งแล้วนะครับจะเร่งได้แค่ไหนตอนนี้โอ้ดูครับพยายามมีหมัดนำไปก่อนล็อกในโอ้ต้องล็อกไว้ก่อนครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
ล็อกเผาเวลาไปด้วยครับ แม่เอา ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครับตอนนี้ครับเดินเข้าไปเพชรบาดขวาแล้วยังไงศอกเข้าไปโดนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โดนอ่ะแล้วก็เนี่ยครับพยายามกอดเผาเวลาไว้ครับเพชรเอเชีย
โอ้โหอ่ะอีก20 กว่าวิ20 กว่าวิ มา นี่ครับเสียบเข้าไปโอ้โหศอกมาแต่ว่าโอ้โหมาดูครับมา เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้ยเลือดมาแล้วเลือดมาเสียบตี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 โอ้โหตอนนี้ตามเสียงเชียร์เลยครับ
โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ๆยุบย่นแล้วโอ้ยเอาเลยครับชุดนี้ โอ้ยในเวทีนี่เสียงมวยนี่เฮกันกระหึ่มเลยนะครับหยุดไม่ได้ยุบไม่ได้นะครับเบียดเข้าไปโอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนดูนะครับแต่ก็ไม่หยุดครับเพชรห้วยผึ้งยังโซยเข่าไปเรื่อยโอ้โหครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
ปรบมือเลยครับในเวทีปรบมือครับหน้าจอก็ปรบมือได้ครับคู่นี้คือเปิดหัวครับโอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆครับ
เอาละครับกรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินเก็บใบคะแนนจากกรรมการคนแรกแล้วนะครับคนที่2แล้วก็มาดูคนที่3นะครับจะหันไปทางไหนนะครับ โอ้โหเพชรเอเชีย ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะคะแนนลงมาอย่างมีเสียวจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกือบผ่านนะครับเกือบผ่านสุดมันครับคู่แรกอ่ะเราพักกันคู่เดียวครับ นี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะ มาแต่ว่าโอ้โหเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ พักคู่เดียวเดี๋ยวมาเจอมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่2คู่ต่อไปครับ